เรียนพี่เกลลี่
งานโรงเรียนงานประจำปีโรงเรียนพี่เกลลี่นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เกลลี่เตรียมขึ้นเวทีแล้วนะคะ ทุกคนเกลลี่ สวัสดีค่ะดีไซน์ตอนนี้ดีไซน์อยู่ที่ไหนคะ
เรียนพี่เกลลี่
งานโรงเรียนงานประจำปีโรงเรียนพี่เกลลี่นะคะ ทุกคนนี่เลย เราอยู่หน้าเวทีเลยนะคะ ทุกคนและตอนนี้นะเขากำลังจะเริ่มการแสดงชุดแรกแล้วใช่ไหมคะดีไซน์นั่นก็คือ <laughs> นั่นก็คือการแสดงของพี่เกลลี่ใช่ไหมพี่เกลลี่รำเปิดงานนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามารอดูกันอะ
นั่นไงมาแล้ว
พี่ใหม่ไปซื้ออะไรมา อ่าอะไรนะถังหูลู่ <laughs> นี่นางรำของเรามาแล้วนะคะ
ไม่ใช่หูรูดนะ
ทุกคนนางรำไปไหนมาคะ
เที่ยว
อ้าวไปเที่ยวได้ไงอะ
ไฟดับอ่ะ
เออไฟดับอะผีจะมาแล้ว เฮ้ยแต่ไม่เมื่อกี้ไฟดับนะแม่กุ้งกลัวเกลลี่รำมากเลยอะ <laughs> นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เกลลี่เตรียมขึ้นเวทีแล้วนะคะ ทุกคนเกลลี่เออตื่นเต้นไหมคะ
ไม่
<laughs> ไม่ตื่นเต้นใช่ไหม เกลลี่อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมโอเคแม่กุ้งจะได้รอฝั่งนี้นะ
แล้วก็เดี๋ยวก็ไปฝั่งนู้น
อ๋อสลับฝั่งเหรอโอเคค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ได้รับชมและรับฟังพิธีเปิดของเราในค่ำคืนนี้นะคะณบัดนี้ค่ะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
อันนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้พี่เกลลี่ก็พาเรามาเดินดูโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวสิเกลลี่มาบอกก่อน ห้องเรียนอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ข้างบน
อยู่ข้างบนเหรอ อ๋ออันนี้เป็นของน้องอนุบาลใช่ไหม
เนี่ยตัวสาม
อนุบาลสามเหรอ อ๋อ ของเกลลี่จะอยู่ชั้นบนนะคะ ทุกคนชั้นสองเนาะหนูเขาจะมีสองชั้นนะ นี่มีทางขึ้นอยู่ตรงนี้อ่ะไป ไปไหนแล้วพี่ไปไหนแล้วดีไซน์ อันนี้อะไรตารางตารางกิจกรรมประจำตารางกิจกรรมประจำวัน ระดับปฐมวัย <laughs> มีพักกลางวันมีนอนหลับอยู่เด็กอ่ะ ปะพี่เกลลี่มาดูตารางการแสดงนะ ว่าตัวเองจะได้แสดงอีกรอบหนึ่งตอนไหนนะทุกคนไปดูซิ
อยากได้ใช่ไหม
ตอนนี้ถึงอะไรแล้ว
เขาไม่ได้ตามอันเนี้ย
อ้าวเหรอเออใช่ใช่เมื่อกี้ไปโรงเรียนทุกวันเนาะ
แล้วก็อันนี้อยู่ที่ที่
เออเขาไม่ได้เรียงตามนั้น
และอันเนี้ยจะมาอันนี้
อ๋อ นี่ไงเกลลี่ โอ้รูปเกลลี่อยู่ป้ายหน้าโรงเรียนเลยเหรอ เฮ้ย ใช่คนเดียวกันไหมเนี่ยดูก่อน ไหนไหนไหนเทียบหน่อย <laughs> โอ้เกลลี่เหลือแสดงอีกกี่ชุดคะ สอง สองเลยเหรอ โห จะได้กลับกี่โมงเนี่ย
เน็ตคณิตคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน ตอนแรกเรากะว่าเราจะไปเที่ยวงานวัดต่อไม่น่าจะทันแล้วนะ
เนี่ยหนูอันนี้แล้วก็อันนี้
อ๋อ
อันนี้ไปสร้าง
สุดท้ายเลยหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ไปพูดให้น้องเขาเฉยๆแบบบทจีบกันอะไรเงี้ย
อ๋อ ยืนยืนยืนคู่กันหน่อยสิยืนคู่กันหน่อยอย่าไม่มีรูปหน้าปกคลิปเลยอ่ะ หนึ่งสองสามยิ้มโอเคไปไปหาซื้อของกินต่อไหม ไป นี่ไงครับเค้กที่น้องเข้ามาแจกอ่ะ ที่คุณครูประกาศอ่ะ กินไหมใครกินดีไซน์เอาไหม ฮะไม่เอาคะไปไม่เอาไปดูของกินตรงนู้นกัน มีข้าวหลามมีส้มตำกับยำด้วย ดีไซน์มีส้มตำกินไหม ไม่เอาเหรอ นู่นแม่จะซื้อหมูย่างมานี่ก่อน หมูย่างนะคะ ทุกคนอยากกิน เอาชุดหนึ่งค่ะ ไป
เต็มที่เลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปโต๊ะเรากันนะคะ ทุกคนตอนนี้เป็นการแสดงของน้องๆระดับชั้นอนุบาลอยู่นะ
ได้หรือยังอันนี้ได้หรือยัง
เจอ เอฟ ซี เยอะเลยมางานนี้ป่ะ อันนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแจกเกียรติบัตรนะคะ ทุกคนและเซอร์ไพรส์มากนะคะ ทุกคนแม่เกดได้เกียรติบัตรนะคะทุกคน
ค่ะรางวัลสุดท้ายนะคะ ผู้ปกครองนักเรียนดีเด่นนะคะในระดับชั้นประถมนะคะ
อันนี้คุณครูเขาไม่ได้แจ้งก่อนเนาะก็คือเขาแจ้งหน้างานนะ
ได้แก่ นางสาวพรทิพย์คงรอดนะคะ
<laughs> แม่เกดขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน
คุณแม่ของน้องเกลลี่ชั้นป ห้านะคะ
เย้ พี่ไม้ตบมือกรี๊ดดังๆกรี๊ดดังๆ อันนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้นะ เราจะกลับแล้วนะคะ ทุกคนที่จริงอ่ะจะรอดูพี่เกลลี่แสดงอีกอีกอีกอันนึงแต่ว่า
เด็กๆก็จะหาคู่ไม่เจอนะคะเพราะก็ใส่หมวกนะคะหน้าตาก็เหมือนเหมือนกันหมดเลย
พี่เกลลี่แสดงชุดสุดท้ายใช่ไหมตอนนี้สามทุ่มกว่าแล้วนะ เราก็เลยจะกลับก่อนนะคะ ทุกคนไปใครอยากดูพี่เกลลี่แสดงอีกชุดหนึ่งก็ดูได้ที่ช่องเกลลี่คลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things.